คนต่อไปนะ
ครับ ซาบอนครับ
เอาไว้เอาไว้ เห็นหน้าซาบอนแล้วตลก เอาแต่ก็คือ เป่าผมตัวเอง
เป่าผมตัวผมเองครับ
โอ้โห ก็คือเรา เชี่ยวชาญ หน้าแต่ละคน
เป่า แกผมทำไมวะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ดีละดีละ สามคนอ่ะแบบหันไปคนละทางเลยเนี่ย
คนละทางเลย
เอามามา
ครับ
ได้เป่าผม คือ คือเรา เป่าผมตัวเอง
ใช่ครับเป่าผมตัวผมเองครับ
อืมมันต้องเป่าด้วยครับ
ก็ผมหนาครับต้องใช้ครับ
ผมหนา เยี่ยน้ำตาไหลหมดแล้ว
เกิดอุบัติเหตุเวลาโดนโจรปล้นหรือว่า เรียกง่ายก็คือผมผดุงความยุติธรรมครับ
อ๋อก็คือออก
ใช่
พดุง พดุงเรายุติธรรม
ไอ้ยี่ฮีโร่อ่ะครับ
เออเอาดีๆนะ
ต้องบอกพดุงด้วย
เออต้องต้องมีคำนี้
ฮีโร่ต้องมีคำนี้
เออต้องมีคำนี้ เดียวหรือเปล่า
จะเป็นบ็อกเซอร์กับเสื้อยืดครับผม
อ๋อ
เพื่อความกระฉับกระเฉงในการต่อสู้กับผู้ร้ายครับ
โอ้เป็น
ใช่
เสื้อสีอะไรกางเกงบ็อกเซอร์สีอะไรครับ
แล้วแต่วันครับผมเป็นเน้นเป็นสีมงคลครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ก็น่าจะเป็นในทาง
โอ้แล้วภาพขึ้นไปเลยเฮีย โอ้ไม่ไหวแล้วตากูเป็นคนร้องไห้แล้วเนี่ย
กับบ็อกเซอร์เนี่ยแหละครับผม
โอ้โหเสื้อยืดกับบ็อกเซอร์สีอะไรครับ
จะเป็นสีมงคลครับตามวันผมจะมีตารางผมอยู่ครับ อย่างเช่นวันจันทร์อย่างเงี้ยคือสีดำต้องห้ามนะจะเป็นในที่ ตัวตกเลย
กูต้องหาเรื่องอื่นด้วย ด้วยน้ำเสียงมึงด้วย
เออ
ไอ้เหี้ย
ไหลสันอะ
มันก็ต้องมีเรื่องของดวงบ้างครับ
คือเราแล้วยานพาหนะคือเป็นอะไรครับยานพาหนะที่ไปช่วย
ก็ถ้ารถติดนี่ก็จะเป็น Grab ครับเป็นวิน
ฮีโร่นั่งแก๊ปไอ้สัส
ยังไม่เหี้ยเลย
แกร็บ อ๋อ
เหนื่อยวะ
มีอะไรต่อปะเนี่ย เอาจบที่ยานพาหนะ
ครับผม
เอาลองดูก่อนนะโอ้โห
เกือบจะมี
อ่ามาได้
ห้าสี่สามสอง
ของผมจะดูเรื่องระยะเวลาจะเป็นช่วง อ่าหกโมงถึงสองทุ่มนี่คือเป็นระยะเวลาที่แบบว่ารถติดมากฮะผมจำเป็นต้องเรียกแกร็บครับ
อ่าใช่
ใช่
ไอสัตว์ภาพมาเลย ฮีโร่กดเรียกแคปไปแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยเอามามามาได้แล้วได้แล้วมา ห้าสี่สามสอง อืม
เป็นรถรถเก๋งธรรมดานี่แหละครับแต่ถ้ามันเป็นช่วงเวลาสักหกโมงสองทุ่มอย่างเงี้ย
อ่ะครับ
is a traffic jam
อะไรวะ
มึง
เหี้ยอะไรวะ
มึงเปลี่ยนใหม่เลย
ไม่เหมือนสักรอบเลย
ไอ้เหี้ยฮีโร่มึงยังไม่จบเลยเนี่ยนานมากเลย
โอ้ยเหงื่อแตกเลย
เหมือนกูอะเวลาคัดมันจะมีคำใหม่ๆเข้ามา
ชอบชอบเติม
แนวแม่งเลยเหี้ย
เติมเติมเรื่อย
อ่ะ
เติมเรื่อยๆ
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
โอเคครับ
เอ๊ะเดี๋ยวขออีกอันเมื่อกี้เห็นเห็นปอปอพูดว่าเรื่องไรเดอร์ไรเดอร์นี่เป็นเป็นเป็นของอะไรก่อนนะเป็นคาเมนไรเดอร์
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ลองลองลอง ห้าสี่สามสอง
อ๋อก็คือเราจะไปโดยไรเดอร์
ถูกครับ
ไรเดอร์ของอะไรครับ
เป็นของคาเมนครับเป็นคาเมนไรเดอร์
มึงรู้มึงมึง มึงคาเมนไรเดอร์ไปเลยอ่ะเป็นของคาเมนก่อนเลย
เป็นของ
ต้องเติมหน่อย
กูตั้งใจไว้แล้วว่าเออคาเมนไรเดอร์เออเป็นของคาเมนนะ
ก็ได้นะ
เอามามาเอามา
โอเคห้าสี่สามสอง
อ๋อนี่คือ
ลองนึกถึงเขา
คุณโปร่งใส
ครับ
ใช่ครับ
นี่ผมสามารถคุยกับเขา
ได้ได้ได้เชิญเลยครับ
โอเคครับ สวัสดี
แล้วคุยอย่างนานเลย
อืม ก็ แล้วเป็นไงบ้างครับอยู่กับหัวหน้า มีความสุขไหมเอ่ย พวกเราเล่นมาเยอะแล้ว ยังไม่ชินอีก
แล้วจริงจังเลย
มันไม่มีอะไรอ่ะ
น่ารักด้วย
เออเออ อ่ะ ได้ได้อ่ะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็
ช่วยช่วยกัน
ได้ได้ได้
หนึ่งสองสาม
โอ้โหไม่ไหว คนบ้า
เอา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 
โอ้โห
ตรงตอนที่น้องโปร่งใส นาสิกนี่คือได้เลยนะ
ไอ้เรื่องนาสิก
อาร์ แอนด์ บี เว้ย
ด้วยกันเราก็ต้องรักษาน้ำใจกันเพราะไม่งั้นน่ะ
สามพ่อสามแม่
เราไม่สามารถเดินบริษัทต่อไปได้
อ่าถูกต้อง
ดอกทองเลย
ดอกทองอ่ะไอ้เหี้ย กูเกือบไม่ไหว
ผู้ชายด่า
กูเกือบไม่ไหวแต่พี่คนนี้แล้วเนี่ยคิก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 อยู่เนี่ย
ผู้ชายด่ากันดอกทอง อ่ะต่อต่อ
แต่ตอนที่ผม
ใช่ อ่ะต้องครับ เพื่อนกันรักกัน
ใช่ครับใช่
ไม่เห็นจะดีกันเลยไอ้สัตว์ เอา ไม่ขำทำไมล่ะ
ต้องบังคับของเออ
จบได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัดเลย จะเป็นไหน
เอ้าหมายถึงจบเมื่อกี้เลยเหรอแบบหลุดขำอย่างเงี้ยเหรอเออก็อ่าได้อยู่ใช่ไหมโอเค
มันเป็น character ครับ บางทีก็ มีหนวดแล้วก็ เอ้ยอะไรวะผมลืมด้วย
ไปป้องแล้ว
ต้องป้อง
ได้ได้
อ่าป้องก็ได้
เราไม่ไม่ค่อยชอบหนวดเท่าไหร่
แต่พอทำงานเยอะๆมันเมื่อย
เอาป้อง
อ๋อ
ได้ได้
โอเคโอเคป้องป้อง
แล้วก็เหนื่อยไปเลย
ยากกว่าเนี่ย
วันนี้ก็ยาวเลย
ได้ครับได้ครับ ทุกวันเลยก็เลยเอ้ยลองลองแบบมีคนแนะนำว่าเฮ้ยลองลองไปไหม ผมก็เลยลองเข้าไปหนวด เริ่มแรกเริ่มจากหนวดคอบ่าไหล่ แล้วก็ไป
เออ พยายามจะเดินอยู่ ปู
หนวดกระปูก็ไปกระล่านด้วยแล้วก็ไปกระปูด้วย
อ๋อไปกระลาน
ไปกระล่านไปกระปูไปกระป้า
ข้างหลังไม่ไปแล้ว
พาครอบครัวไปดีกว่า
พาครอบครัวไป อ่าเอานวดกระปูไหม
แล้วก็มีป้าดันดันลมตีตดแตก
ตด
ดังปูปูปู
เดี๋ยวพูด เอาใหม่ครับ
ปูดปูดปูด
ก็คือกดปูด
ลีดลีดลม
ได้ได้แค่สามปูด
ได้แค่สามปู
ปูดที่สี่ขี้
จะเล่นนะจะเล่นนะขำเองอย่างเงี้ย
คิดไปก่อน ไอ้เหี้ย
เอาเอาเมื่อกี้เอามา
ตามตามพูดเลย
อ่า
ห้าสี่สามสอง
ก็คือ กดไปก็ปูด
แต่ว่าได้แค่สามปูดนะ
สามปูด
ปูดที่สี่ขี้
ขี้เลย
ภาพมาแล้ว เอา
เพื่อนเห็นขี้แล้วทบอลหิว
หิวจะต้องไปหาข้าวเหนียวมาจิ้มแล้วก็กิน
ใช่
อ่าแม่งทิ้งแล้วอะไรก็ จ่อมาแต่ทิ้งเลยอ่ะ เอาเอาเมื่อกี้อีกนิดนึง
เรื่อง
เรื่อง
อ๋อ
ชอบไปเรื่อง
ไหนยิ้มหน่อยครับ โอ้โห ฟันเรื่องเลย
ชอบ ชอบ
แสดงว่าเพิ่งกินมาเมื่อกี้นะครับ เราอย่ากั้นให้เห็นดิอ่ะครับ ก็วันนี้คุณซาบอนได้พิสูจน์
พิสูจน์
ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เขาไม่มีรังแคแล้วครับ
ครับ
เขาอยู่บนนี้หมด
โอเคครับ
มันมันเกิดจากอะไรครับอันนี้ อยากรู้ที่มานิดนึง
มันมันมันก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมันนายเดี๋ยวไม่นายคลายโต๊ะครับ
เอาเลยเหรอ ไม่ไม่อาจจะจั่วอาจจะจั่วแบบว่า บองเหลา สังไว้ตอนไหนก็หาว่า โอ้ย
จะโอ้ยทำไมวะ
เอาละไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
โอเคฮะ
ห้าสี่สามสอง
สลัมมาซากะโตย
อ๋อสลัมสกโตย
สำลักกระโตยนะ
สลัมกะโตย
ใช่
เวลามักเตะมันทักเซ
อ่า
ไม่ครับ
ข้าวไม้ตายแก
เอาไม่ตาย
ฮิโตโตฮิโตโตฮิโตฮิโตโตฮิโตโตฮิโตโตอนงยาว
อืม
อนงยอง ชื่อคนเหรอ
โบราณ
อนง
นงเยา
อ่ะเดี๋ยวต่อต่ออ่ะเดี๋ยวอนงเยามา
โอเค
อ่ะเดี๋ยว
อาสายังไม่ทันไปไหนเลย
โอ้โหเรื่องไม่ทางภาษาเทศ
ยากยากแต่เกมแม่งคือห้ามขำ
ยากยากยาก
อันนี้คือห้ามทำจริง
ไม่น่าจ้องหน้าพี่เลยพี่จีบอัศา
มองไปไกลๆมองไปไกลๆ
โอ้ยยาก
ๆเริ่มเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องพูดเกินนะนะอาสากงหล่นหน้ามา ตู้เลยที่อยากเสียง
โอ้โหเวียดนาม
เวียดนาม
แล้วก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ อีกขั้นหนึ่งมาเนี่ย
โอเคตั้งติตั้งติรูป
โอ้ยากโอ้โห
ตั้งติจริง
เอาเราจะเอาแบบไหน พูดไปทีละคนไหม
อ่าได้
เราจะได้ไม่ปลดไม่ไม่ตีกัน
ครับ
ห้าสี่สามสอง
อาสา มึงจะถามนี่อะไรเนี่ย
สามสองห้าสาม
กูจำได้แล้วไง
แม่งยากว่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ห้าสี่สามสอง
อาโส มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วอ่ะมันมันต้องอันเดิม
เออเออเออ
อ่ะ ห้าสี่
ห้าสี่สามสอง
อาสา ทาโลกานะโฟลาลิตี้
ยากว่ะ
ยาก
ยากยาก
แม่งบังคับอ่ะยากอ่ะ เหี้ยแม่ง จริงของจริงพี่ภาษาเทพมันของจริง
เดี๋ยวคน คนดูอยากดูอันนี้ในรายการนี้แหละ
มาเอาให้ได้
มาเอาให้ได้
เขาเขาเขาต้องดูให้ได้
เอาให้ได้ ห้าสี่สามสอง
อาสา ทาหลามาวกฉีโตละ
หมวยละ
ภาษาจีนไปแล้ว
หมวยละ ไอ้เหี้ย เอาเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดก่อนไปไปไป
โอ้
ไม่หมดออกไม่หมด
ไปไป
เคยแล้ว
มัน
อ่ะมา
เออ
ห้าสี่สามสอง
อาสา ตรงฉี ดำโกล่า ใครจะเริ่มอ่ะ มันไม่ออกเนี่ย
ผมไม่ผมไม่ออก
ปากสั่นเลย
อ่ะเริ่มเลยว่ะเริ่มเลยว่ะอ่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มผม อืม
ได้ได้ได้อ่าต่อเลยครับ
ดุยเราได ไดเราดุย โมขาใหญ่ ใหญ่ขโมย
ผมเลย
ใช่ใช่
วนไปเลยวนไปเลย
เอาวนไปเลยเนี่ย
ใช่ขอขอหน่อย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 
โอเค โอเคโอเค
อ่ะเขา เอาใหม่เอาเอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
หมอกกันเลยแต่มาหัวที่มาโตคนละมาทีมากระลานตามมันตุ้ง สี่เกมมาไหลไหลทุทุไหลไหลทุทุไหล ถ่ายรูปดูใช่
ถ่ายรูปกูไหมฮะถ่ายรูปกูไหมถูกไหม
ขยัน ขยันพูดซะด้วย
ต้องหาต้องเดียวต้องหา
อ่าได้ได้ได้ เราจะคุยแบบนี้ประมาณสิบนาที
อ๋อได้
โอ้โห
อ่ะไป
หมดเลยขาถ่ายให้หน่อยไหนหลายโต๊ะ เขาเจ๊เขาไหล ไหลเขาโต๊ะเขาโมจิงานนันคุยนายโมลูคูลา โมลูคูลาโมลูคูลา
มึงพูดใหญ่วะ
เอาไปซอยๆเอากัน
อ่า
อืมอืม
อ่าใหม่มา
อ่ะไปครับ
โมลูเขาละไหลโต๊ะมกแล้วมาไหลโต๊ะมกเล่งที่ไหนนายตุ้ย มุ่งตุ้ย
มงตุยเล้าควยลูกหีตึง
ไปทีละคนไป
ไม่รู้ผิด
ไปทีละคน
คุยกับพี่ตุ้ม เฮ้ยเดี๋ยวอาจจะแบบใส่ใส่อารมณ์เครียดๆเข้าไปหน่อย
ไม่ไม่เอาไล่ให้ครบทุกคนก่อน
อ่าได้ เออ
หมายถึงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวนมาอีกทีไง
อ่าอ่าก่อนเดี๋ยว
อีกสักรอบหนึ่ง
อาจจะ
ห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังยังไม่เคยที่ถ่าย
น้ำตาแตก
อ่ะไปครับ
มี
มงควยเหลาควยลูกหีตุง หีตุงตุงหำโตโต หาตีลอยตา ตะละโม
อืมบลมอบลม
คือลุ้นอยู่ใครจะพูดเนี่ย
ก่อนเลย
เอากูก่อนนะ
เอาเอา
อ่ะมา
โอเค
ซาบอน
เอาบอลเลยครับ
ครับ ยังปังนะ
มึงเอาทางไม่ตายออกก่อน
ไม่ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โหดเกิน
มึงเอาทางไม่ตายออกก่อนดิ
จึงปังแล้ว
โหดเกิน
จริงปังมากเลยแบบ top top มากอ่ะ
ทำให้ตาย อ่ะซาบอนใหม่
ครับห้าสี่สามสอง
ไม่ได้ ต้องก่อน
ได้ได้
ทำให้ตายก็ได้อะทำให้
กูไม่ได้
เอาปกป้องก่อนก็ได้อะ
เอาป้องก่อนก็ได้
เดี๋ยวเอาเอาลูกผสมแล้วกัน
ห้าสี่สามสอง
คือสาเลเมเคโจไซมีแจ๊
คือ
เอามนุษย์ก่อนแล้วลูกผสมลูกผสม
โอเคโอเคได้ได้ได้
มนุษย์และเทพผสมกัน
คือสเลหมองของเซแมครับ
มันจะมีเมโลดี้
มีไดนามิก
ของเซ่
อุ้ย
โอ้ย
ยากยากยาก
โอ้ย
แตกเลยกู
แม่งกายภาพเราทำไม่ได้อะมันข้ามขำเลย เออมา
โอ้ย
เครียดเลย
คือใส่ฝงเล้งเซ้งซอ โนมันเจ
โอ้ยเหี้ยกูจะผ่านแต่ละคน
เอาให้เบื่อให้เบื่อให้เบื่อเลย
เอาให้เอา
เออเดี๋ยวมันเบื่อมันได้
มันจะไม่เบื่อเลยมันมีคำใหม่มา
เอาท่อนเดิมๆก็ได้เหี้ยไม่ได้ไปได้
คนชอบเสริมซะด้วยสิ คือเซเลฟงลงซิงคงสลาย
มึงไม่ต้องมีเมโลดี้ มึงไม่ต้องมีเมโลดี้
ไม่ได้ มันต้องพูดมาจากใจ
มึงไม่มี
อะไรจริงๆ แล้วผมก็ขึ้นไปเลย
โอ้ยต้องต้องไปแล้วมึงเบียบัวบานเหี้ยเลย
โอ้ยโอ้ย
แพ้ทางนี้
นี่คือละหมงมันไม่จบไอ้สัตว์ อ่ามามาคือละหมงมา
มามาเอาเอาเอาคือละหมง
อันนี้ยาวหมดเลย
เออ
ห้าสี่สามสอง
คือละหมงลงซิงคิง ลงซิงคิง
เจ็บหลัง
เอาเอาให้เบื่อเอาเอาคำเดิมเอาเอา
ได้
จบจบอันเนี้ยไปเล่นภาษาเทพอื่นได้เลย เอามา
คือละหมงทรง โทมิซิกิส่งเลยไป แล้วทีเนี้ย ใส่ลง
ทีนี้
โอ้ไม่ได้เลยอุ้ยกำ
เดี๋ยวลูกผสม
จริงๆอ่ะไอ้จริงนะเว้ยเราสามคนอ่ะที่มันสตาร์ทช่วยสตาร์ทอยู่เนี่ย
ไปมองหน้ากันแล้ว
กูชอบครับการแบบเลี่ยงอ่ะไม่ให้ไม่ให้พวกเราขำเลยแบบคือแบบสั้นๆแบบคือคือแบบผ่านๆไป เอามา
เอาเลยครับ
แล้วทีเนี้ยพอซีกีไซโซ ทูมุโตอ่ะ มันไม่มีการที่แบบไซโซจี ที่นมาแซมเต แล้วการที่แบบไซไซที่ผลเจที่มาชัวแค่แม่สีไปซอสไซ
จิลปง
อะไรคนสุดท้ายแล้ว
เอาให้ได้
สละองสลังแล้ว
ชื่อป๋องมึงชอบสระโอไอ้ แพ้สระโอ
ปอปลาเขาอะ
เออ อืม
ไป
พร้อมแล้วเริ่มเลย
จิลปง ศิลปิงบ้องบ้อง
ศิลปินบ้อง แย่กว่าปลาหนาว
ไอ้เหี้ย
ดีนะไม่มาเจ็ดคนนี่
คำเดิมนะจะได้ไม่ขำกัน
พร้อมแล้วลุยเลย
เอ่อ จิลปงบ้องบึกโซยลอย
ตัวท็อปมาหมดเลย ไอ้เหี้ย
ปิดเลยเอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว จบจบที่ทรมานมึงชีวิตเราเนี่ย
ต้องเครียดต้องเครียดแล้วเฮียไม่งั้นไม่ผ่าน
มีโดนเมียด่ามาด้วยสมอน
เออ
เมื่อวานกลับตีสองอ่ะ
เออ
โดนเมียด่าเลยโดนเมียด่า
ด่ามาแล้วลูกก็ป่วยอีกอ่ะที่ดูดิ
เออเออเออซีเรียสเอาเครียดเครียดไว้
เอ่อจิลปงบ้องบึกโซยหน่อย สารปั๊ม
ผมบอกบ้องบึก
มึงจะขำมึงจะขำแห้งมาทำเหี้ยอะไรเรา
จะทำยังไงวะเนี่ย
แอลพี่ขอทิชชู่เลย
กูไม่รู้วิธีไม่รู้วิธีแก้
ลองลองลูก
นอกจากเล่นไปเรื่อย
ใช่มันก็มันก็เบื่อ
ๆก็อยากปกป้องไงก็ไปเรื่อยๆเลย
มามามา
เห็นไหมครับตรงนี้ ได้เนาะวาง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องฟังแม่งอ่ะเราคิดเรื่องอื่น
กูร้องเพลงอยู่ไหน
เออต้องคิดเรื่องอื่นเลย
ร้องเพลงอยู่ เอามา
คุณนึกเรื่องอื่นที่ซีเรียสกัน
พร้อมแล้วเริ่มเลย
จิลปงสมตา อิลิปั๊ม ศิลปึ้งบ้องบึกสีหน่อยครับ
ครับ
กูอยากให้มันจบ
มันไม่ไม่ต้องขับไม่ต้องขับก็ได้
จบให้กูอ่ะใจเลย
มันรีบอ่ะมันรีบให้จบ
เหมือนรีบเลย
ขับแบบสุดใจ
แต่มาเพิ่งขับ
ไอ้เหี้ย เอาเร็วกูเยี่ยวจะแตกไอ้เหี้ย
กูแล้วมีอีกรอบโอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตานี้ถ้าไม่ได้กูจะขอไปเยี่ยวแล้วเยี่ยวจะแตกไอ้เหี้ย
เกือบจบแล้ว
คือคือรีบแบบเมื่อกี้รู้เลย
รีบรีบให้จบ ต้องรีบให้จบก่อน ไม่งั้นแม่งมาแน่
ไอ้เหี้ยนี่ชอบขำมุกตัวเองด้วยนะ
เออ
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
จิริป่งบ้องบึกเซยหน่อย จิริปั๊มปั๊มปั๊ม
มึงจะไป
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มึงจะหาคำแปลกๆดิ เอาคำที่มึงถนัด
เอาล็อกเดิมดิ
ล็อกเดิม
เอาเอาคำที่ชินแล้วดิ
เออ
ไอ้เหี้ย
เอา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 ลองเอาคำที่ชินแล้วมามามา
เออ จะปั๊บปั๊บทำงี้
อ่าจิริป่งบ้องบึกเซยหน่อย จิริปั๊มปั๊มปั๊ม ถึงป่างมากนะ ซิริโมโซเก้ครับ
อืม คงเหล่าว่า เฮ้ยอ่ะ
ต่อกล้องสองเลย
เล่นเสียงทำไม
อีกรอบนึงอ่ะ
อีกรอบอ่ะได้ได้ไปเยี่ยวกัน
ยี่ยูจะแตก
เยี่ยวกันเยี่ยวกัน